ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่นุกนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้พี่นุกเดินทางนะคะ เป็นมารับรถเป็น Isuzu Mu X นะคะ คันนี้สวยมากๆ พี่นุกรู้จักเป็นเราได้ยังไงคะ
โอ้โหพอดีผมขับผ่านหน้าเต็นท์นะครับ
อ่าขับผ่านไปผ่านมานะคะ พี่นุกเคยไปยื่นที่อื่นแล้วเป็นไงบ้างคะ
เคยไปยื่นที่อื่นพอดีโดนปรับดาวขึ้นนะครับก็เลย
อ๋อ โดนปรับดาวสูงนะคะ
ค่อนข้างสูง ครับ
ก็เลยอ่ามาดูที่เต็นท์เจ๊คำปุ่นนะคะ ที่นี่ออกง่ายไหมคะพี่นุก
ออกง่ายมากครับแค่วันเดียวรู้ผล
ออก ออกง่ายมากนะคะ วันเดียวนะคะ รู้ผลเลยนะคะจัดกันง่ายๆนะคะ
ยิ่ง ยิ่งเจอเซลล์ดีๆด้วย โอ้โหไม่ต้องพูดถึง
อ่าเซลล์กุ้งก็สามารถดันนะคะ ออกรถศูนย์บาทนะคะ การันตีไม่น้ำลายไม่ขายฝันที่นี่จัดง่ายอนุมัติเร็ว
ของจริง ของ
การันตีนะคะ
การันตีครับการันตี
วันนี้ก็ขอมอบนะคะ ดอกไม้แทนใจเซลล์กุ้งเนื่องในวาเลนไทน์นะคะ
โอ้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขับขี่ปลอดภัยทุกการเดินทางขอบคุณค่ะรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย